สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น epic หนึ่งนะครับว่าจะพามารู้จักกับว่า car camping คืออะไรนะครับ หลาย ๆ ครั้งมีคนถามผมว่าการที่จะไปพักแรมโดยใช้รถยนต์เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วต่างกว่า ground เต็นท์ยังไงนะครับ เอาเรียกง่ายๆว่า car camping เนี่ยนอกจากมีรถยนต์แล้วนะครับประกอบด้วยเต็นท์ซึ่งเต็นท์เนี่ยเป็นเต็นท์ที่ลักษณะที่สะดวกอยู่บนหลังคานะครับหรือเขาเรียกว่า rooftop tent นะครับติดอยู่ตั้งบนหลังคารถนะครับทุกยี่ห้อทุกชนิดนะครับสามารถติดตั้งได้หลาย ๆ รุ่นนะครับแล้วก็อันที่ 2 ก็คืออุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงสำหรับ car camping ก็คือ awning ครับหรือผ้าใบกันสาดนะครับสำหรับหลบร้อน หลบแดด หลบฝนบาง ๆ นะครับเพื่อทำกิจกรรมในการนั่งพูดคุยหรือทำอาหารนะครับและอีกตัวนึงก็คือ shower awning tent นะครับหลาย ๆ ครั้งที่เราไปแคมปิ้งแล้วมีปัญหาเรื่องการใช้ห้องน้ำนะครับอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะทำให้ชีวิตในการที่จะเข้าแคมป์สะดวกในการอาบน้ำหรือขับถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ แล้ววันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยก็คือของ MaxXEquip นะครับ เดี๋ยวลองตามมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง